นี่เดี๋ยวผมจะสั่งกลับไปกินที่บ้านด้วยเดี๋ยวเที่ยงนี้ไม่มีอะไรกินและอร่อยป้าคิดผมเอาเหมือนเดิมบะหมี่นั่นแหละบะหมี่น้ำตกเนื้อ
แบนก็มีกลมก็มีบะหมี่เอากลม
อากลมครับคุณคิดดูแล้วกันติดใจขนาดไหนผมต้องสั่งกลับไปกินที่บ้าน <laughs> เดี๋ยวถามป้าคิดก่อนป้าคิดตรงนี้ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่
สามสอง
โอ้โหสองห้าสามสอง แล้วในร้านเนี่ยคือเดี๋ยวทำกันได้หมดทุกคน
ได้หมด
สามสี่คนที่ทำกันได้หมดเลย
ทำได้หมด
<laughs> ทำได้หมดทุกคน
ทำได้มั่วหมด
อะไรนะนักข่าวมาไล่กลับหมด <laughs> กินเสร็จก็ไปไปซะ
ได้มาไม่ถ่ายอ่ะ
<laughs> ผมที่โชคดีเลยใช่ไหม
โชคดีนะ
<laughs> นี่นี่นี่ห้าสิบบาทคุณดูนี่เอาสนุกนี่เห็นไหม นี่ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านี่ห้าสิบบาทนี่ได้แบบต้องพูดมาได้โคตรเยอะอ่ะคุณดูเดี๋ยวนี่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  ขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่แนะนำเข้ามาโอ้โห อร่อยโดนใจครับนะ นี่ผมสั่งพิเศษมาเลยนะทีแรกผมสั่งธรรมดามาไงก็ยังงงๆว่าเฮ้ยสี่สิบทำไมได้เยอะขอบคุณจริงๆกับเพื่อนสมาชิกครับนี่สักคำหนึ่งก่อน อืม นุ่มๆเลย อืม เปื่อยดีครับ ดูแต่ละชิ้นเนี่ยคุณเอ้ย ไง ดุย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 
เฮ้ยไข่ลอยได้
อืมเป็นไง สวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับวันนี้ผมมาตามที่ เอฟ ซี แนะนำผมเข้ามานะอ่าและอยากมาธุระแถวๆนี้ด้วยนะเอ่อผมอยู่ที่วัดตำหนักใต้ครับอ่าถ้าเข้าไปในซอยตรงนี้วัดตำหนักใต้นะอ่ะเนี่ยตามนี้นะครับแล้วก็เป็นซอยนนทบุรียี่สิบเจ็ดตามนี้เลยนะอ่าผมมาตามที่ เอฟ ซี แนะนำครับชื่อร้านอะไรผมยังไม่รู้เลยนะแต่เขาบอกว่าเป็นร้านป้าคิดแต่ไม่รู้ว่าเป็นร้านเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปสอบถามก่อนเลยแล้วกันนี่ ร้านนี้ครับ ผมกินมาแล้วชามนึงผมก็เลยมาขอป้าแกถ่ายคลิปเออเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อน้ำตกเขาแนะนำมาขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่แนะนำมานะครับ นี่ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้ครับนี่นี่นี่เมื่อกี้สี่สิบบาทได้แบบได้เยอะเลยนะผมแบบคุ้มๆอ่ะเออป้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยผมมาขอป้าถ่ายคลิปเมื่อกี้เลยป้าชื่ออะไรอะ
สมคิดจ้ะ
ป้าสมคิดมี เอฟ ซี เขาแนะนำผมไปเขาบอกว่าให้ลองมากินร้านป้าดูอ่าก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยมาก
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้กินอร่อยดีครับสี่สิบบาทใช่ไหมน่ะ
สี่สิบพิเศษห้าสิบ
ได้ ได้ขนาดนั้นนะนะสี่สิบ โอ้โหป้าขายก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างเดี๋ยว
มีเนื้อน้ำตกหมูน้ำตก
เนื้อน้ำตกหมูน้ำตกราคาเริ่มต้นที่สี่สิบบาท
ใช่ ใช่
ธรรมดาคือสี่สิบ
ใช่
แล้วพิเศษ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทป้าขายทุกวันไหม
ทุกวันค่ะไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดตั้งแต่กี่โมงครับพร้อมกินเนี่ย
หกโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง
หกโมงฮะถึงบ่ายโมงครึ่งเองเหรอ
แค่นั้น
ทำไมไวขนาดนั้น
หมด
หมด
<laughs>
คือคือหมดไปขนาดนั้นเหรอตั้งกี่โมงนะขออีกที
หกโมงเช้าถึงบ่ายโมงครึ่ง
ถึง โอ้โหป้ามีเบอร์โทรไหม
หมดมีค่ะ
ขอเบอร์โทรด้วยครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามหกสอง
สามหกสอง
สี่ศูนย์หนึ่งเก้า
สี่ศูนย์หนึ่งเก้าอ่ะโทรมาสอบถามก่อนถ้าเกิดคุณมาตอนเที่ยง ผมว่าผู้เผลอเที่ยงก็ก็หมดแล้วมั้งนะ
ยังยังไม่หมดนะ
เขายังนะ ก็นึกว่าจะหมดไวขนาดนั้นอ่าป้าเดี๋ยว ผมเอาอีกชามแล้วกันตอนนี้ผมเอาห้าสิบเลยนะ
เอาเส้นอะไร
ตะกะ
เส้นอะไรเส้นอะไร
บะหมี่เนื้อแต่ผมไม่เอาเนื้อสดนะ
จ้ะ
อ่าบะหมี่เนื้อน้ำตก
เพราะเราจะไม่ ไม่มีการกิน
ความเคยชินเนาะ
ใช่เพราะที่นี่จะทำไว้เวลาลูกค้ามาพวกกระทรวงพวกอะไรมาคนงานมามันจะจะต้องเร็วไง
อืม
งั้นมันไม่ทันกินหรอก
อ๋อเพราะกระทรวงพาณิชย์อยู่ใกล้ๆนี่เอง
ใช่
อืม
บริษัทมั่งกระทรวงมั่งอะไรก็มากันเราก็โอเคนะ
อ๋อ
ได้อยู่ อิ่มไหมเนี่ย
โอ้จะเหลือเหรอ แล้วก็นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าอันนี้ห้าสิบบาทนี่ได้แบบต้องพูดว่าได้โคตรเยอะอ่ะคุณดูเดี๋ยวนี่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  ขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่แนะนำเข้ามาโอ้โห อร่อยโดนใจครับนะแล้วก็เออเขาจะมีนี่ด้วยนะ นี่นี่นี่ น้ำเต้าหู้ยี้เออนั่นคุณก็นะมีไว้บริการคุณก็คนคนหน่อยนะนี่มันจะนอนก้นอยู่ข้างล่างอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหม อ่ะ อันนี้ผมจะไม่ใส่นะคุณอยากจะกินคุณก็มาจัดการกันเอาเองแล้วกันนะเดี๋ยวผมตรงนี้ก่อนนี่มีทั้งเอ็นแก้วอ่ะคุณดูดิเฮ้ยโอ้โหแบบ นี่ผมสั่งพิเศษมาเลยนะทีแรกผมสั่งธรรมดามาไงก็ยังงงๆว่าเฮ้ยสี่สิบทำไมได้เยอะขอบคุณจริงๆกับเพื่อนสมาชิกครับนี่สักคำหนึ่งก่อน อืม นุ่มๆเลย อืม เปื่อยดีครับ ดูแต่ละชิ้นเนี่ยคุณเอ้ย ไง ดุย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 
เฮ้ยไข่ลอยได้พี่
อืมเป็นไง
นี่มันลอยขึ้นมา
อืม อืมนุ่ม แล้วก็จะเป็นพวกเนื้อเปื่อย นะ เนี่ย แล้วก็อะไรนะเอ่อสบายนางเออลูกชิ้น แล้วลูกกากหมูมาท่วมๆเลยกากหมูแหม อืม
น่าจะแตกอะไร
นะ นะโฟกัสละนี่ประมาณนี้แหละครับ ออกจากมืดๆไปหน่อยไหมเห็นเห็นกันหรือเปล่าชัดไหม อืมนุ่มมากอ่ะเฮ้ยผมบอกเลยยังไงต้องมาโดนครับอยากกินอยากโดนต้องตามมาที่วัดตำหนักใต้ครับ อยู่แถวหน้าปากซอยนนทบุรียี่สิบเจ็ดหาไม่ยากครับ อืม กินเลยดีกว่ามั้งแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
ค่าหายเลย
นุ่มนุ่ม เช่นเคยครับคงจะไม่มีอะไรให้ชมแล้วครับก็คือแบบคร่าวๆให้คุณดูนะผมบังเอิญว่า มาทำธุระแถวนี้ก็เลยมาตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ที่เขาแนะนำมาแล้วก็มาลองชิมพอลองชิมปุ๊บผมก็ขอป้าคิดแกถ่ายคลิปเลยไม่มีเตรียมล่วงหน้านะมาถึงก็ขอถ่ายคลิปก็อย่างที่คุณเห็นนะผมไม่ได้เตรียมผมด้นสดๆถ้าอยากกินอยากโดนก็ตามผมมาอย่างที่บอกก็คือวัดตำหนักใต้อ่า นนทบุรีครับหาไม่ยากหรอกคุณ search หาวัดตำหนักใต้คุณก็เจอร้านป้าคิด ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมบ๊ายบาย กินต่อแล้วไม่สนใจแล้ว